สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับ EP นี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ วันนี้เราจะมาขายของเพราะว่าของเราเพิ่งลงนะครับ แล้วเป็นของที่โหดโหดมาก ต้องเรียกว่าโหดมากดีกว่าให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ ขาวทั้งชุด ขาวพรีเมียมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ในกล่องที่ยังไม่ได้แกะก่อนนะครับนี่แฟนซี ตอนนี้จะเป็นพวก pinto pied fancy นะครับ อันนี้จะเป็น fancy pinto pied นะครับ ตัวนี้ตัวเมีย ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้ตัวเมียเหมือนกัน ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวผู้ อันนี้ก็เป็นตัวเมียนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะ อันนี้ยังไม่ได้แกะ แต่ส่วนที่แกะแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาดูไล่ดูไปทีละตัวเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ตัวนี้คือแฟนซีเหมือนกัน เป็น pinto pied fancy นะครับ ดู หน้าด่างด้วยนะครับ ตัวก็สวย ตัวก็ด่าง หน้าก็ด่างนี่ครับ pinto คืออะไร pinto คือ Russo pied นะครับ เท่ากับตัวนี้คือ pied 2ยีนนะครับ แล้วก็เป็นแฟนซีคือลักษณะแบบสีเขาเป็นผิดปกติจากเดิมนะครับนี่ ไปทีละตัว ตัวนี้เป็นเบล งูขาว ตอนนี้เบลเหลือ2ตัวนะครับ เพิ่งมาใหม่ทั้งหมด8 ตอนนี้เหลือแค่2แล้ว แล้วก็มี pied ตัวเมีย อันนี้ pied ตัวเมียปกติ อันนี้ pied ตัวเมียปกติจะเป็นไฮไวท์โคตรขาว นี่ คุณผู้ชม เป็นไง เหลือแต่หัว ขาวหมดยกเว้นหัว หล่อโฮกหล่อโฮก แล้วก็เป็น pied ตัวเมียเหมือนกัน ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งพิเศษสุด พิเศษสุด พิเศษสุด นี่ pinto fancy ครับ ดูหัวเขา เหลือแค่นี้เลย แต่ตัวนี้มีลูกค้าจองไปแล้ว น่าเสียดาย อันนี้คือชุดของที่ลงใหม่นะครับ ส่วนตัวสีสีสันสันเยอะก็ยังมีอีกเพียบนะครับ Vanilla Pied นี่ ตัวนี้มีสี แต่ว่าปลายหางขาวนิดนึงนะฮะ ตัวนี้มันเป็น Vanilla Pied YB นะครับ หรือ Vanilla Cream YB นะครับ HGW Pastel Moja ตัวนี้สวยงาม OD Spider Fly ตัวนี้ทองอร่าม หางยาวปืดนี่ครับ โคตรสวย นะครับ GSI ตัวเมียสายดำสำหรับใครชอบสายดำนะครับ สายดำดำทองทองนะครับ Pinstripe Paradox ตัวนี้เป็น Paradox นิดนึงนี่ Paradox คล้ายๆกับ Paradox Banana นะครับ ต้อง test breed อีกทีหนึ่ง แล้วก็ OD Calico ตัวนี้ Albino Pin ตัวเมีย นี่ครับ แต่ว่าตรงนี้คือ masterpiece เลยนะครับสำหรับ pied นะครับ แล้วก็ในกล่องนี้เดี๋ยวให้คุณเคเปิด
อ๋อ
ให้ดูทีละตัวครับตัวนี้อะไรครับ
มา ตัวนี้เป็น fancy pinto
Fancy Pinto
ตัวผู้
อย่างที่เราบอกคือ pinto pied มันคือ2ยีน
ใช่
มันคือ Russo
โซ โซพาย
pied เวลาทำก็คืออาจจะต้องทำหลายชั้นหน่อย แต่ว่าความพิเศษของไอ้พวกเนี้ยคือมันดันเป็นแฟนซีด้วย คือลายสีมันดันแปลกกว่า pinto ปกติ
เนี่ยมีสอง
ไอ้ตัวนี้มี2สีที่หัว
สีนะที่หัว
โคตรเท่อะ
ตัวนี้ก็สวยนี่ตัวนี้
ดูดิ ไอ้ตัวนี้ตัวเมียใช่ไหมตัวนี้ตัวเมีย
อันนี้ตัวผู้ใช่นี่ตัวเมีย นี่ตัวผู้นะตัวนี้ตัวเมียตัวนี้เหมือนเสือ
ตัวนี้ตัวเมียตัวเมีย
สวยดี
ดูหน้ามันดิ แม่งโคตรไม่ธรรมดา น่ามีความเหมือนบานาน่าเหลือบๆเลยนะโคตรเท่อะตาสีแดง
แดงข้างในแดงนิดๆ
อย่างเฟี้ยวตัวนี้ ตัวนี้
นี่ก็ตัวเมียอีกตัวตัวนี้ตัวเมียอีกตัว
ตัวนี้ตัวเมีย
อันนี้ก็เป็นพินโตทั้งสามตัวเป็นพินโตหมดเลยแฟนซี
ดูหน้ามันดิ
นี่ก็สองสีเหมือนกัน
นี่หน้ามันโคตรแปลกเลย หน้ามันเหมือนเขาคาบครึ่งนะ เฮ้ยผมก็มีแฟนซีอ่ะ นี่ผมก็มี นี่ตอนนี้คุณหยิบให้ดูนะ ตัวนี้เป็นตัวเมีย นี่เป็นไง หน้าขาวครึ่งหนึ่ง มีสองสีด้วยหัวสองสี อย่างสวยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เรามีพายเพียบนะครับสำหรับใครที่กำลังหาอะไรพวกของแปลกพิสดารนะครับ มีตัวหนึ่งแปลกพิสดาร Mythic Potion Paradox อยู่ไหน ตัวนี้ นี่ เป็นงูเทา Mythic Potion แต่ว่ามี Paradox คือมีปื้นดำติดมาเป็นปาน สวยเหมือนกันครับ พายมีแต่หัว ก็ตอนนี้ก็ของลงเยอะนะครับ ตอนนี้ลงวันนี้ยังไม่ได้อัปเดตที่ไหนเลยนะครับ Butter Pastel เดี๋ยวเราจะอัปเดตในไลน์ทีนึงแล้วก็ใน Facebook คืนนี้นะครับ ก็ใครก็รอชมได้นะครับ แล้วก็ อยากเข้ามาดูตัวจริงก็เข้ามาได้นะครับ ที่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากซื้อนะครับ ก็ติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้ง QR code ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทักเข้ามาคุยกับผมได้โดยตรงนะครับ ร้านเราส่งทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไร เข้ามาโปรโมทเฉยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เราก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านบ้านสัตว์ประหลาดนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ ลืมบอกครั้งหน้านะครับ เราจะพาไปเยี่ยมชมฟาร์มงู ที่มีงูมากกว่า 80 ตัวสำหรับมือใหม่ทั้งหลายนะครับ คอยติดตามชมไว้นะครับ EP นี้สนุกแน่นอนมีความรู้ครบถ้วนนะครับ ได้เจออะไรแปลกๆ เยอะกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ